ตอนนี้เราก็สิมาซอยมะเขือเด้อพี่น้อง ซอยไปได้มะเขือนี่ ตาอ้น
เบิ่งเบาหน้าหั่นมะเขือสีเห็ดลาบเทาเด้อจ้ะพี่น้อง
แบบนี้บ่
นี่เอาเอาเอาใส่นี่
นี่เนาะแบบนี้เนาะ
เอาเกลือใส่ ค่อยๆก็ได้ดอกพี่น้อง กระเด็นแห้ง เออเออ
อันนี้ครับ
เออ
แก่บ่พอดีเนาะ
บอถือมา มาสูตรบอแพน บอพอดีมันแก่ บเอา เอาตัวหมาอ่อนๆ
นี่ได้แล้วแต่ ในบ่อ่อนแล้วนะในบ่แก่
บอบเอา เอา
เอาบ่ เฮ้ยเกือบ
เจ้าก็หมักอยู่บ่ละเท้า ฮะ เออขัวมันสุกๆ เราจะมาซอยกันเห็ดลาบเทาเด้อจ้ะพี่น้องจ้า นี่เราก็ได้มาแส่น้ำเกลือเนาะ อืมเราได้เตรียมไว้แส่น้ำเกลือ ไปหั่นยังไงพวกตรงนี้ ไงพูดว่านะ ตัดครึ่ง อีกอีกอีก เออ โอ้ลายถ่าขนาดซอยมะเขือนี่ <laughs> คือได้นั่งลายถ่าเลย
ซอยเบิดบ่
บ่เอาพอดีเขาใส่นะหมักอะไรหมักถั่วมัน หมักแข้งเขาอีกเด้สันมาลายแนวเนาะ
บ่บ่
อืมมันก็สิเด็ดมะเขือเด้หมักถั่วตัวเขา เตรียมเครื่องไว้ก่อนพี่น้องจ้า เดี๋ยวทาเบิ่งตอนปรุงตอนเห็ดต่อเลยพี่น้อง เบิ่งเพิ่นซอยมะถั่ว หลายท่าขนาด เดี๋ยวก็นั่งเดี๋ยวก็ยงโยะ
เดี๋ยววะ
อันนี้ก็หอยที่เขาจิ้มแล้วเด้อพี่น้อง
เออเข้าให้มันได้เลยเนี่ย อย่างนาทีเดียว
มาแต่หับน้องลุงก็ดีก็ดีคำพอดีพี่น้อง
แสงเอามาพอเลยเนาะ
<laughs> คำพอดี ตอนนี้เพิ่นก็ขัวเทาเด้อพี่น้องเอาเทาลงหมูกระทะ บางคนเขาเฮ็ดดิบเนาะ
นี่แล้วอันเห็ดสุกด้วยจ้า
อันนี้เพิ่นสิขัวเอาสุกเอาพี่น้อง อันนี้ก็กบที่เราเตรียมมาเฮ็ดลาบเทาเด้อพี่น้องมาใส่กับลาบเทา
ต้ม เอาต้มใส่น้ำปลาแดกด้วยพี่น้อง
เราต้มเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ได้เอา เอาช้อนขยี้เอาเด้อพี่น้อง เราบ่ตำบ่
บ่เร็วเขาจะไปตำ
บ่ตำเด้อพี่น้อง สูตรเพิ่นบ่ตำ
อย่างนี้ก็แล้วเลย บางคนเขาก็ผักดิบแล้วก็มาขัวเอาก่อนแล้วก็มาใส่เลย
อืม
แต่เฮาต้มใส่น้ำปลาแดก
หอมไปเข้าไม้นี้ได้ เข้าไม้ป่ามัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าไม้ป่ามันพี่น้องมาแล้ว
ที่ต้มมัน
เปิดกันน้องเลย
เอาสุก
ตอนนี้เพิ่นก็คั่วพี่น้อง เราบ่ใส่น้ำเนาะ
บ่
มีแต่คั่วเทาเลยพี่น้องน้ำบ่ต้องใส่
ขัวมันสุก
เพราะว่าเทามันมีน้ำแล้ว มีน้ำในตัว
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวไหม้น้ำกันพี่น้อง ที่เซโน
ตอนนี้ก็ได้เมนูที่เรากะเกียมเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้อง มีหอยมีกบ หอมที่เราซอยแล้วแล้วก็ มะเขือมะถั่ว แล้วก็หมักมะแข้งเด้อพี่น้อง
สิปรุงแล้วจ้า
สิปรุงแล้วบ่
เท่าเฮาก็ได้ขัวสุกเลยเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
เท่านี่ต้องขัวมันสุกๆ
สุกดิบก็ได้เด้อพี่น้องแล้วแต่ แล้วแต่เราบริโภค
นี่ก็น้ำ น้ำต้มกบพุ่นแหละพี่น้อง ต้องใส่จักหน่อย
ใส่กบนี่
ตอนนี้ก็เทหอยลงไปแล้วพี่น้อง
เนาะ เป็น
กบ
น้ำกบก่อน
เท หอม
หอมข่อยบ่ข่อยสิใส่น้ำลังเลยกันนะ เจ้าใส่แล้วก็ใส่เลยแหละ
พริกเด้อพี่น้องพริกผง
อ่าหมักเหลี่ยมไม้เฮาเด้ซะ
พริกผงและข้าวคั่วโอ้หมักเลยไหม
ยังหมักเหลี่ยมไม้น้ำรัง
ยังหมักเลยไหมเล่นไหมเด้อพี่น้อง แล้วก็น้ำปลา อิหยังนะ
ปลาแดกจ้า
ปลาแดกเด้อพี่น้อง
เป็นนัวจ้ายังยังยังเป็นนัวจ้า
โอ้เป็นตาแซ่บเลย ผงนัวลงไปเด้อพี่น้อง
ใส่ละลายนัวลายแซ่บลายจ้าพี่น้อง เดี๋ยวต้องเอาบวงสองอันก่อนเด้อ
เพิ่นใส่ซ้อนสองอันเลยพี่น้องคน โดนอะไรบ่ได้กินลาบเทา
มา
แม่น
โอ้เครื่องเขาหลายกว่าเท่าอีก
<laughs>
เครื่องหลายกว่าเท่าพี่น้องเอ้ย
อืมหอมเลย
หอมบ่
มื้อนี้ก็น่าก็อยู่จนค่ำพี่น้อง ถ่ายกินลาบเทานำเพิ่นก่อน แล้วจังสิเมื่อเฮือนเลยพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดลาบเทาให้กิน สบายดีพี่น้อง นี่สิมากินลาบเทาเด้อพี่น้อง ลาบเทายามแลง
สบายดีจ้า ชิมดู
ตอนเทาอยู่
เค็มบ่ เค็มบ่
ครับ
ฮะ จับอยู่ อืมแซ่บ นุก เอาแม่
ให้ทุกคนหวานกันก่อนพี่น้อง ทุกคนนุ่งนิ้งนุ่งนิ้งก่อน ว่านี่ ให้เขามาอื่นทาง
ครับ
เอาเผ็ดบ่ เผ็ดดิบ
มา กัดเอาเนาะ
อืมนี่แซ่บบ่
มาเด้อพี่น้อง
เผ็ด
เป็นไรบ่เผ็ดบ่ บ้า เผ็ดพี่น้อง
เผ็ดพี่น้อง ลาไปก่อนนะจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ ที่มารับชมเราทั้งสองคนนะจ้าบ๊ายบาย
สองคน ได้พี่น้อง